เอ่อเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นกับทาง รถรถเมล์ก็เลยเลยต้องขึ้นโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์กันมาครับนี่ครั้งแรกของเรานะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
หนูนั่งหลังหนูโอเค
สามคน แล้วก็ฮะมาถึงในช่วงจังหวะที่กำลังฝนตกพอดีแต่ก็วันนี้ วันนี้พี่ติ๊กชิโร่นะครับก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับที่ได้
เอาปรบมือให้หน่อยจิตอาสาครับจิตอาสาขอบคุณมากครับ
ชวน ได้ชวนน้องๆนะครับได้มา
ไปดื่มน้ำกันก่อนนะ
ได้มาร่วม กิจกรรมตรงนี้กันนะครับซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่เราตั้งใจกันอยู่แล้วว่าภายในช่วงระยะเวลาวันสองวันเพราะช่วงนี้มันก็งานมันก็จะหยุดหมดนะครับเราก็ตั้งใจที่จะมา ร่วมดวงใจกับ คนไทยจากจากทั่วทุกที่นะฮะที่จะมา ใช้คำว่ามา
น้ำดื่มฟรีนะครับ
คารวะ นะครับ
สำหรับผู้คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับกระหายน้ำก็มาตรงนี้ได้เลยนะฮะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะครับ ก็ทำกัน ครับแล้ววันนี้ก็ได้มาแจกน้ำด้วยครับ
ขนมก็ต้มมีเยอะเลยทีเดียวนะ
อย่าง อย่างตัวพี่เอง มีหลักคำสอนใดที่นำมาใช้บ้างไหมคะ ของในหลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเองเนี่ย
เอ่อ
เกิดแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวของ
อันนี้เราอยู่ไหนอะ
ข้าราชการ
ค่ะ
นะครับคุณปู่คุณตาคุณพ่อก็เป็นข้าราชการหมดเพราะฉะนั้น
ลบ ลบอยู่ไหนครับ
ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็จะ ชินกับความรู้สึกที่ว่าเออถ้าโตขึ้นเนี่ย
พี่ลบอยู่ไหนพี่ลบ
มีโอกาสเราก็อยากที่จะ รับราชการแล้วก็ ทำ ทำในสิ่งที่เรา รู้และถนัดนะครับทีนี้พูดถึงแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยมี มีมากมายจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้กลั่น ตกผลึกออกมาเหลือ แนวที่ผมจะขอยึดเอาไว้เนี่ยก็คือเรื่องของ ความพอเพียง
ค่ะ
นะครับความ แต่ก่อนเรียกความพออยู่พอกินนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือความ พอเพียงคือ พอแล้วจะดีนะครับพอแล้วจะไม่มีความรู้สึก อยากได้อยากมีอยากเป็นมากกว่า ที่มันควรนะครับแล้วก็จะถ้าพอแล้วมันก็จะไม่เกิดความรู้สึกดิ้นรนที่ อยากจะได้สิ่งต่างๆจนกระทั่งเกิดความทุกข์หรือว่ามากกว่านั้นก็จะไป ทำอะไรก็ได้ที่เป็นที่เป็นการกระทำที่ไม่ควรเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้มานะครับซึ่งซึ่งซึ่งตรงนั้นมันก็จะทำให้ ทั้งตัวเราทั้ง ครอบครัวทั้งสังคมในภาพรวมก็เดือดร้อนไปด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า จิตใจยึดอยู่กับ หลัก ความพอเพียงได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วทางจ๊ะจ๋าเองนะคะ
ค่ะ
มีพระราชดำรัสเออของพ่อหลวงของเราไหมเอ่ย
มีหลักเออ เอาคำสอนอะไรของพ่อหลวง
จริงๆเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่จ๊ะจ๋าจำความได้เนี่ยนะคะ
เชิญนะครับน้ำฟรีครับ
โอเค ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่โตมาเนี่ย คุณพ่อจะเสียตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็ไม่มีพ่อเวลาวันพ่อทีนึงเนี่ยก็จะมีคุณแม่ก็จะบอกว่าไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องร้องไห้ เรามีพ่อเหมือนคนอื่น คือในหลวงของเรา ทุกๆอย่างที่ในหลวงสอนเนี่ย ก็จะนำมาสอนอาจ๋าในหลาย ๆ ครั้งตั้งแต่ยังเด็กนะคะ มีหลายเรื่องมากเลยแต่ว่าเรื่องที่จ๋าจำได้แม่นเลยคือเรื่องของการรู้จักหน้าที่ของตัวเอง พอยิ่งโตขึ้นมาเนี่ยยิ่งรู้ว่า คำว่าหน้าที่เนี่ยมันสำคัญมากๆยังไง เพราะว่าคนเรามีหลายหมวกมากเลย มีทั้งเป็นลูก เป็นนักเรียน เป็นพลเมือง เป็นเราอยู่ในออฟฟิศทำงานก็เป็นลูกน้อง เป็นเจ้านาย พอมันมันมีหมวกหลายใบที่จะต้องใส่นะวันนี้เนี่ยจะเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรู้จักคำว่าหน้าที่บทบาทของนักแสดง กลับบ้านไปเราเป็นลูก แล้วก็ต้องรู้จักคำว่าหน้าหน้าที่ของลูกก็ต้องก็ต้องกตัญญูต่อบุพการีต่อคุณแม่เลี้ยงดูท่านทำงานมา เพราะฉะนั้นพอเรายึดคำนี้ไว้เนี่ย มันเหมือนเป็นต้นน้ำ ที่เราสามารถจะต่อยอดไปในชีวิตประจำวันของเราได้ในทุกๆทางเลยอะค่ะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นสิ่งที่ ณวันนี้เนี่ยร่างกายไม่อยู่ แต่คำคำนี้จะยังอยู่ และอยู่ในใจของเราทุกคนตลอดไป
พี่พี่มีโอกาสได้ถวายงาน
ครับ <coughs> ก็มีมีมีในหลายโอกาสหลายวาระนะครับ จริงๆก็ตั้งแต่สมัยเป็น
เชิญเลยนะครับ
นิสิตจุฬานะฮะก็อยู่ใน ส่วนของ ผู้แทน นิสิตที่ได้ ถวายงานตั้งแต่ ปีหนึ่งเมื่อพระองค์ท่านเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของมหาลัย ในการ ต้อนรับพระองค์ท่าน เสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สองรัชกาลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเข้ากระทรวงการต่างประเทศนะครับ ตามวาระต่างๆ ก็มีโอกาสก็ไปถวายงานในวัง
ขอบคุณครับ
ที่วังสวนจิตนะครับ
ครับ
แล้วก็พระตำหนักต่างๆ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในวาระที่คือพ้นช่วงที่พระองค์ท่านเสด็จประพาสต่างประเทศไปแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่านก็คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับจำได้แม่นก็ได้ถูก เชิญไปเป็นพิธีกรนะครับ ในงาน ส่วนพระองค์ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยมีวงดนตรีแจ๊สจากทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมา บรรเลงให้กับพระองค์ท่าน แล้วก็มีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับจะมีสมเด็จพระเทพณโรงพยาบาลศิริราชนะครับผมทำงาน
เชิญครับโอเคครับ
ถวายงานเป็นพิธีกรคู่กับคุณหนิงสรายฉัตรจีรแพทย์กุญชรอาจารย์ครับก็เป็นเป็นเป็นครั้ง เป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าก็เป็นครั้งที่อยู่ในความทรงจำ อย่างลึกซึ้งนะครับ เพราะว่ายังได้มีโอกาส เห็นพระพักตร์ท่านอย่างชัดเจนอยู่ในระยะที่ ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ยังคุยกับคุณหนิงว่าเป็นมันเป็นบุญชีวิตของเรา อย่างมหาศาลนะครับที่ที่ได้ทำตรงนั้น แล้วหลังจากนั้นมาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ ก็หกปีแล้วคือเวลาผ่านไปหลายปีแต่ว่าก็ยังแจ่มชัดในความทรงจำนะครับครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ ทางเจ้าจ๋าเองอะคะ
มี ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาสไหมเอ่ย
ยังไม่เคยมีโอกาสได้ใกล้ชิดขนาดนั้นมาก่อน
อืมไอะอย่างวันที่ทุกคนรับทราบว่าท่านทรงสวรรคสวรรคตแล้วตอนนั้นเอ่อ
อืม
ความรู้สึก ณ จุดนั้นเป็นยังไงกันบ้างคะ?
คุณจ๊ะจ๋าครับ
เออ
มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายลำบากมากอะค่ะ คือวันนั้นเนี่ยจ๊ะจ๋ากลับจากลำปาง กลับมาก็รู้สึกว่าอยากปักผ้า อยากปักเป็นรูปท่าน ปักตอนบ่ายโมงยังลง Instagram ว่าเออเราเลือกสีใหม่ก็ปักตั้งใจปักเป็นสีชมพูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไม่รู้ค่ะ เพราะตอนนั้นคือบ่ายโมง คือลงขึ้นมาเออรู้สึกวันนี้ไม่เป็นไรก็ไม่รู้ อยาก อยากจะปักรูปพระพักตร์ของท่านที่เป็นลายเส้นเนี้ยค่ะ
อืม
ก็บ่ายโมง เสร็จแล้วก็พี่จิ๊บก็บอก เอ้ย เรามากองถ่ายดีกว่า วันนี้มันปิดกล้องเรามาเฮฮาครึกครื้นว่าโอเค โอเค เดี๋ยวเราไปปักผ้าต่อที่กองถ่าย ก็ไปถึงกองถ่ายก็นั่งเล่นคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ พอสักพักนึงเนี่ย เปิด Instagram ขึ้นมา เอ๊ะ ทำไมทุกคนลงแต่รูปในหลวงเยอะมากเลย ก็เริ่มแบบรู้สึกแปลกๆ
เชิญนะครับ เป็นน้ำ
ก็เลยคุยกันกับพี่ๆในกองว่า
เครื่องดื่มบริษัทให้ฟรีครับ
เอ้ยพี่เนี่ย พี่เห็นรูปหรือเปล่าเนี่ย ฟีดกันเยอะมากเลย มัน มันเยอะมากกว่าเมื่อวานอีกนะ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตอนเนี้ย
ครับสวัสดีครับ
ไล่เช็คข่าวกัน พอเช็คข่าวไปเช็คข่าวมาก็มีกระแสข่าวลือเต็มไปหมด เราก็รู้สึกใจมันไม่ดีอะค่ะ มันเหมือนความรู้สึกแบบ รู้แหละว่าท่านก็
ประชวรหนัก
ประชวรหนักมาก แล้วก็ แต่ว่ามัน มันก็ไม่อยากจะเชื่อค่ะ มันคง เอ้ย มัน มันไม่หรอก ก็ไปว่าคนที่แชร์บอก แชร์ทำไม จะรีบแชร์ทำไม มันยังไม่ถึงเวลาซะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผ่านไปทีนี้เนี่ยก็มีการแถลงการณ์บอกว่าให้รอ ตั้งแต่ที่เขาบอกว่ารอเนี่ย เวลามันเดินไปช้ามาก
พี่นุ๊ก ถ่ายผมหน่อย
คือเมื่อไหร่มันจะถึงอ่ะ
แล้วเข้ากรุ๊ป
หนึ่งนาทีสำหรับสถานีมันนานมากเลย
เข้ากรุ๊ปกันหน่อย
ระหว่างรอเนี่ยใจมันสั่นไปหมด ปักผ้าเนี่ยรู้สึกมือสั่นไปหมด แบบเหมือน เหมือนเคว้งคว้าง เหมือน เหมือนเราเดินแล้วมีลมพายุแรงๆพัดแล้วเราตัวแบบโอนเอ็นนะคะ เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วพอทันทีที่รู้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
สวัสดีครับเชิญครับเชิญถ่ายรูปครับ
มันแย่อะค่ะ คือมันเหมือนเราสูญเสีย สูญเสียทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าใจเราอ่อนไหวเกินกว่าที่เราจะรับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้อะค่ะ ใช่ แล้วแต่ก็ เราทำใจลำบากคุยกับพี่จิ๊บ
ผมว่าความ
จิ๊บนี่เรื่องจริงหรือเปล่า
ความความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศเราเราแชร์ร่วมกันนะครับ เราเรารู้สึกร่วมกัน ไม่ว่าจะเพราะว่าพระองค์ท่านเอ่อทรงครองราชย์แล้วก็อยู่ในหัวใจของพสกนิกรชาวไทยทุกคนมายาวนานมาก
ค่ะ
เจ็ดสิบ ปีนี่คือยาวนานที่สุดในโลกก็คือผมเองณวินาทีที่ที่ทราบข่าวเนี่ยตอนนั้นผมแยกอยู่กับคุณจ้าจ๋าคุณจ้าจ๋าอยู่ที่
ข้างล่าง
หน้าอ่า
หน้าจอโทรศัพท์ข้างล่าง
อ่า ข้างล่างอยู่กับกลุ่มนักแสดงที่พักผ่อนกันอยู่ผมเนี่ยกำลังอยู่หน้ากล้องเลยกับคุณบิลลี่โอแกนนะฮะเราเข้าเข้าฉากกันสองคนเนี่ยฉากฉากสุดท้ายเนี่ยก่อนจะปิดกล้องเนี่ย
เชิญนะครับน้ำดื่มฟรีจ้า
ทีนี้ คุณบิลลี่ก็จะมีโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลา เขาก็จะคอยพอสั่งคัดปุ๊บก็หยิบมาดูสั่งคัดปุ๊บก็จะหยิบมาดู ก็ปรากฏว่าเนี่ยไอ้วินาทีหนึ่งเนี่ยที่มันสั่งคัดเขาก็หยิบขึ้นมาเช็คอีก จากที่บอกว่าให้รอแถลงการรอแถลงการ
ขอบคุณมากครับ เชิญครับ
พอปั๊บเนี่ยเขาก็ ผมจำแม่นเลยเขาก็แบบหยิบหยิบขึ้นมาดูสักนิดนึงแล้วเขาก็แบบไม่พูดอะไรนะเขาก็ชูขึ้นมาให้ดูมันก็เป็นจอดำได้บอกว่าแสดงว่าเสด็จสวรรคต
ขอบคุณครับ
คือเท่านั้นคือแบบ
ครับ
คือเรามองหน้ากันนะแล้วแบบเราบอกขอขอ ขอหยุดพักถ่าย สักครู่ คือผู้กำกับอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็คือทีมงานก็ก็เห็นพร้อมกันผมคุณบิลลี่เนี่ยอยู่ใกล้สุดเรายืนใกล้กันขนาดเนี้ยอยู่ขนาดเนี้ย
เชิญฮะ
ใกล้ไปใกล้ไป
คือใกล้ขนาดนี้จริงๆเพราะว่ามันต้องมันต้องฉากฉากดวลกันสุดท้ายไงฮะ คือแบบมองหน้ากันคือ คือ น้ำตาไหล
ขอบคุณมากนะครับ
กันทั้งคู่โดยที่มันไม่ต้องพูด คือผู้ชายปกติมันน้ำน้ำตามันไม่ได้ไหลง่ายๆนะฮะมันจะแล้วก็อายุจะเลขห้ากันแล้วแต่ว่าความรู้สึกที่แบบมันเหมือนถูกค้อนกระแทกเข้าไปในหัวใจเนี่ยมัน มันพอเกิดขึ้นจริงเนี่ยพอเห็นพอเห็นตัวอักษรขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันหนักมากมันมันหนักหน่วงมากแล้วก็ ทีมงานทุกคนก็เหมือนกับแข้งขาอ่อนกันไปนะมันก็ ทุกคนก็แบบ โอเคพักสักครู่แต่ว่าก็ยังต้องถ่ายทำต่อให้จบนะฮะเพราะว่ามันวันปิดกล้องแล้ว
ครับผม
แต่ว่าโชคดีว่าเหลือเหลือไม่มากแต่พอเสร็จแล้วก็ ทุกคนก็ คือเดินเดินลงมาเนี่ย ไอ้บรรยากาศความซึมเศร้าเนี่ยมันมันชัดเจนไปหมดวันนั้นผม มีคุณเจสัญญางมีคุณเมพิชนาธมีคุณแท็กพระรันยูนะครับ
แท็กพลันยูแท็กนี้แท็กอยู่ข้างล่างอะจ๋าตอนตอนทราบข่าวอะค่ะ
ครับ
แท็กขึ้นรถเลยแท็กร้องไห้ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าวันนี้คือตั้งใจมาร่วมทำดีถวายท่าน
ตั้งใจ คือ
อืม
ทำดีไหมเหรอคะจริงๆแล้วเราเรื่องการทำความดีอะเราเราตั้งใจทำทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นว่าหลายๆคนที่เดินทางมาเนี่ยอาจจะมีความเหนื่อยยากลำบากอยากนอกจากจะเอาน้ำเอาเครื่องอำนวยความสะดวกมาให้เขาแล้วเนี่ยอยากจะบอกเขาว่าเราอยู่ข้างๆเขาเสมอคนไทยทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นกำลังใจให้ขอให้ทำต่อไปเราจะอยู่ข้างๆเราต้องการจะบอกเขาแบบนี้วันนี้ครอบครัวแต่ก็ฝากมา
ครับ ครับเชิญ
อืม
พอคุณแม่รู้ว่าจะมาคุณยายดีใจมากบอกว่าดีลูกไปเลย ไปเลย
จริงๆความตั้งใจของทั้งคู่คืออยากจะมาอย่างต่อเนื่องเลยไหมคะหรือว่าจะมา
มามาเท่าที่ที่จะทำได้ค่ะแต่ว่าก็ทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ที่เหมาะสมอย่างเช่นตอนนี้มีหลายๆคนที่ทำด้วยความรู้สึกแต่ว่าไม่ได้ถูกต้องตามหลักเหตุและผลอย่างเช่นการจุดเทียนหรือบางทีการขายเสื้อหรืออะไรเงี้ยทุกคนตั้งตั้งใจอยากจะนำเสื้อที่แบบครั้งหนึ่งใน
ค่ะ
เชิญครับ
ชีวิตนะคะ
เครื่องดื่มฟรีไหมครับ
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมนะคะบางทีก็ต้องทำอะไรเนี่ยรู้ว่าเสียใจแต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตด้วยอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่ะอ่ะสุด
ก็ก็ก็ทำได้ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถ้าพูด อะไรถึงท่านได้อะค่ะ
อ่ะผมก่อนแล้วกัน คือผม เชื่อว่า พวกเราคนไทยทุกคนรักเทิดทูนจงรักภักดีนะฮะกับกับ ในหลวงของเรา นี้เมื่อวันนี้เมื่อพระองค์ท่านไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยแนว หลักคำสอนต่างๆแนวพระดำริต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่ดีและเป็นประโยชน์ กับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย เรา ขอให้ น้อมรับและคงอยู่ในหัวใจของเราต่อไปนะครับวันนี้ทุกคน เศร้าโศกรันทดถึง ถึงที่สุดทุกคนทุกคนเรามาร่วมหัวใจเดียวกันในเรื่องความเศร้าเนี่ยแต่ว่า ถ้าความเศร้าโศกเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะ แปรเปลี่ยนเป็นพลังทางบวกได้เนี่ยนะฮะให้ พลังของความรักพลังของความ เห็นอกเห็นใจพลังของความสามัคคีพลังของความ ไม่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะแล้วก็ ร่วมกัน ร่วมกันจับมือกันให้ประเทศชาติได้ก้าวหน้าไปได้ในในทิศทางที่ดีขึ้นเดี๋ยวผมเชื่อว่านั่นเป็นสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศของเราเนี่ยถ้าพระองค์ท่าน ทรงทราบได้เนี่ยพระองค์ท่านก็คงจะชื่นพระทัยนะครับเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านได้ ทำมาตลอดเพื่อเพื่อลูกหลานไทยเพื่อสังคมไทยทุกคนนะในทุกวิกฤตการณ์ที่คนไทยเราทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะฮะเอ่อสามห้านะฮะมันมันเกิดความสูญเสียพระองค์ท่าน ระงับความสูญเสียได้ด้วยด้วยพระบารมีของพระองค์นะฮะณวันนี้พระองค์ไม่อยู่แล้วนะขอให้เราได้ สืบทอดพระราชประสงค์ตรงนี้นะฮะว่ารักกันให้มากๆหลังจากนี้อย่า อย่าตีกันอย่าอย่าอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะเพราะไม่งั้นเราก็จะ เราก็จะ ย่ำอยู่กับที่เนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปเอ่อทัดเทียมกับประเทศอื่นๆที่เขา ไม่ทะเลาะกันแล้วได้นะฮะอันนี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะตัวจ๋าเองก็รู้สึกไม่ต่างกับพี่จิ๊บเลยค่ะ
เชิญนะครับ โอกาสอันดีที่เราอยู่ใกล้ชิดกันได้ถ่ายรูปถ่ายรูปกันนะครับ
รู้สึก เหมือนเลยแต่ถ้าเกิดจะต้องบอกอะไรท่านไม่รู้จะบอกอะไร แต่รู้ว่าจะ ส่ง ความรู้สึกทั้งหมดขอให้ท่านสู่สวรรคาลัยอย่างมีความสุขที่สุดนะคะ แต่ว่าที่อยากจะบอกน่าจะ คนที่ยังอยู่พี่น้องประชาชนมากกว่าค่ะ เรื่องของความเศร้าเสียใจที่หลายๆคนเนี่ยเสียใจมากๆ เสียใจมากๆจนทำอะไรในชีวิตประจำวันไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าบางทีเนี่ย การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะ วันนี้เรามีสิ่งที่เกิดขึ้นมา อีกด้านหนึ่งก็มีความสูญเสีย เกิด เกิดขึ้นเป็น มันเป็นธรรมดา วันนี้เราอาจจะเสียใจ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย เขากำลังยินดีต้อนรับกับ กับเทวดาที่กำลังขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เรามีสติ นะคะ มีหลักในการใช้ชีวิตแบบ
ฮัลโหลปรบมือต้อนรับตู่คำพรด้วยครับมาแล้วครับ
แบบพอเพียงที่ท่านสอนถ้าว่า ร่างกายท่าน ท่านอาจจะไม่อยู่ แต่ว่าคำสอนจิตวิญญาณความรู้สึกยังอยู่ตรงนี้เสมอเพื่อคนไทยของเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ